ฐานทัพเรือสัตหีบ โดยพลเรือโทชัยณรงค์ เจริญลักษณ์ ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ดร.ยอดธง เสนานันท์ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ขอเชิญชม มวยไทยนัดยิ่งใหญ่ ศึกม้าน้ำการกุศล เพื่อเป็นการฟื้นฟูศิลปะแม่ไม้มวยไทย รายได้สนับสนุนทีมฟุตบอลราชนาวี ดูคู่เอกราคาเรือนแสน สิงห์สุริยา ศักดิ์ชัยโชค เจอกับเพชรศรีนิล ศิษย์ใบเพชร กำไรเพชร โรงลาบบ่าวบุญเย็น เจอกับเด็ดเดี่ยว ส.แหลมมาบตาพุด โจโจ้ ส.พระพรานารายณ์ อัดกับนฤเดช ส.สุรเดช และมวยหญิงน้ำตาล พ.เมืองเพชร เด็ดชีพกับสาวสิงห์ ส.โสภิต พรั่งพร้อมด้วยคู่มวยระดับชาติประกอบรายการอีกมากมายจุใจ ประกันความยิ่งใหญ่สุดมันโดยเรือเอกวิเชียร ศักดิ์รัตน์ นายสนามมวยเมืองพัทยาฝ่ายประสานงาน